ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์มาเมืองนะทุกท่านนะครับลงไปนั่งประจำที่นะครับหัวหน้าส่วนราชการปศุสัตว์คุณอดิศรนะท่านสัสดีไปข้างล่างครับไปนั่งลงข้างล่างเลยนะ ดร.จิรยุทธ์นะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมแพศึกษาพร้อมผู้บริหารนะครับ ท่าน เชิญนะครับเชิญข้างล่างครับเดินไปข้างล่าง นะครับเดี๋ยวนางรำต่อไปจะเป็นนางรำรำถวาย นะฮะรำบวงสรวงนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการรำนะครับบวงสรวงเทพไทยเทวาฉัตรพกาธิดาองค์อิน ทานทิราชจากวัดถ้ำเอราวัณหนองบัวลำพูนะฮะยืนใกล้ๆกับ ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์มาเมืองนะครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวนางรำนะครับพร้อมที่จะรำถวายรำบวงสรวงแล้วนะครับเชิญครับ ขอบคุณท่านดร.ธีรยุทธ์พุทธรักษาพิทักษ์ผู้อำนวยการ เชี่ยวชาญโรงเรียนชุมแพศึกษานะครับท่านนำคณะผู้บริหารคณะครูอาจารย์นะครับ เอาเชิญนางรำเลยนางรำเรานะครับชุดที่สองก็จากชุมแพ ชุดที่สองนะครับเตรียมตัวนะครับสาวนางรำจ๋า สาวนางรำชุมแพชุดต่อไปนะจ๊ะเพราะว่าจะไม่ได้เสียเวลา ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการตรงเก้าอี้สำรองนะที่เก้าอี้รับรองนะครับ ที่เก้าอี้รับรองนะครับเชิญครับขอบคุณท่านผอ.เบญจมาศแก้ววิสิต นะทุกผู้ในการโรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคารนะครับพร้อมทุกบริหารและคณะครูอาจารย์ทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านไปนั่งนู่นเลยครับข้างหน้าเลยครับ เชิญเลยครับ นางรำพร้อม นางรำพร้อมเชิญครับ
จ้ะ
เพลงมามิวสิกกับท่านพระครูไพบูลย์เพื่อสิทธิ์ครับ
บ่ได้ไหวบ่ได้หยังครับผม ไอ้ไปน่วงน่วงไปไอ้
พระครูมาปล่อยเพลงมาเลยครับ
เอา สาธุจ้าป้าดา จ้า อ่ะ ตอนนี้อยู่รำบวงสรวงดูรำบวงสรวงเนาะ ปิดทองฝังลูกนิมิตวัดสว่างอินแปงวัดสว่างอินแปง ตำบลไทยสออำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้าปิดทองฝังลูกนิมิตวัดสว่างอินแปงวัดสว่างอินแปง
เทวตาแห่งราศี ธรณี สายพาราคงคา ล ยังใจ ศรัทธามันลง เทโชธมาโย พุทธบนเท วาสุราลัย ลอยเทวตาแห่งราศี
ตำบลไทยสออำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้า
ธรณี สายพาราคงคาล ยังใจ ศรัทธามันลง เทโชธมาโย พุทธบนเทวาสุราลัย ลอย
ปิดทองฝังลูกนิมิตวัดสว่างอินแปงวัดสว่างอินแปง ตำบลไทยสออำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้าปิดทองฝังลูกนิมิตวัดสว่างอินแปงวัดสว่างอินแปงตำบลไทยสออำเภอชุมแพ
เทวตาแห่งราศี ธรณี สายพาราคงคาล ยังใจ ศรัทธามันลง เทโชธมาโย พุทธบนเทวาสุราลัย ลอย
จังหวัดขอนแก่นจ้า หมดเลยพ่อ ไหว้พระเลย ได้บุญได้กุศลจ้า เอาแม่ ขออยู่ดีมีแฮงเด้อ
เป็นบุญเกิดเกิดมาสี เป็นวันดีอาทิตย์สีสุข ก็ละกันอยู่อย่างนั้นเป็นเป็น เอาข้างเก่งเตโซแข็งมือ พุทธาคือ ไทยสี สุขสันต์ดีเลิศ ใส่เมืองกอง
บวงสรวงปวงไทย เทวา เมืองราคาที่ก็ดีเข้า ตามประสงค์ เพียงร่วมทำ อาลัยลำลำน้อมบูชา
เย็นโลก ตามเชิญมาโอนโยโต ตามถวยน้อย คนมันถึงที่ บารมีพระให้สุข
เป็นดังไม้สมตั้ง
มโน เมืองสันทามา
ช่อยสูง ลายลำมือ มีความถวาย
มีใส่ไม้ให้สุขที
โอ้
นอป่า สมตั้งวางเสียง บุญจังเวียนสมมา วางทาง
ขอกราบนิมนต์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ลาย ปวงที่ไผ่ว่าโต องอาจ ลาดทะเล กา ป่าบน
ขอกราบนิมนต์ พระเทพวัฒนวิสุทธิ์
ลายห้องปวง
เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภูขึ้นอาสน์ครับนิมนต์ครับ ขอนิมนต์ ขอกราบนิมนต์พระเทพ วัฒนวิสุทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภูขึ้นอาสน์ครับ ขอกราบนิมนต์พระรา
ขอให้
ชปีชา
สัน
มุนีที่ปรึกษา เจ้าคณะภาค 8ขึ้นอาสน์ครับ
ได้
ขอกราบนิมนต์พระเทพ
ไปความเป็น
ขอกราบนิมนต์พระครูวรจิตจาธร เจ้าคณะเขต สวนหลวงขึ้นอาสน์ครับ ขอกราบนิมนต์พระครู รังสีธรรมสาร เจ้าคณะอำเภอชุมแพขึ้นอาสน์ครับ ขอกราบนิมนต์พระครูศรีทัศนคุณรองเจ้าคณะอำเภอชุมแพขึ้นอาสน์ครับ ขอกราบนิมนต์พระครูเกษม
คาสัง
ปัญญาภิรักษ์ด็อกเตอร์
ของ
รองเจ้าคณะอำเภอชุมแพขึ้นอาสน์ครับ
เสีย
ขอกราบนิมนต์พระครู
บุริดา
อมรสารคุณ เจ้าคณะอำเภอภูผาม่าน ขึ้นอาสน์ครับ ขอกราบนิมนต์พระครูปัญญา
บอกว่า
วรดิตรองเจ้าคณะอำเภอภูผาม่านขึ้นอาสน์ครับ
ลินดู
ขอกราบนิมนต์พระครูปริยัติ
ซา
รัต โนภาส
สาพัส
รองเจ้าคณะอำเภอหนองเรือขึ้นอาสน์ครับ
สมควร
ขอกราบนิมนต์ พระครูสังฆลักษณ์ ปิยวัฒน์ ปัญญาพุทโธ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัด ปากดอกขึ้นอาสน์ครับ ขอนิมนต์ขอกราบนิมนต์พระครูศรี วิสุทธิวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่นขึ้นอาสน์ครับ ขอกราบนิมนต์พระมหากิตตินนท์ ปิญญูขึ้นอาสน์ครับ ขอกราบนิมนต์พระครูวชิระ อัฏฐวาทีเลขานุการเจ้าคณะ จังหวัดขอนแก่นขึ้นอาสน์ครับ ขอกราบนิมนต์พระมหาพิสิทธิ์ วิสิทธิ์ทางปัญโย เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นขึ้นอาสน์ครับขอกราบนิมนต์พระมหาอานนท์ อานะ อนันทเวทีเลขานุการรองเจ้าคณะ จังหวัดขอนแก่นขึ้นอาสน์ครับขอกราบนิมนต์พระมหาชานนท์ธรรมวาที เลขานุการ เจ้าคณะอำเภอเขาสวนกวางขึ้นอาสน์ครับ ขอกราบนิมนต์พระมหาเรวัต คุณธรรมโม เลขานุการ เจ้าคณะอำเภอบ้านฝางขึ้นอาสน์ครับขอกราบ